นี่เนาะพี่น้อง เฮากวางเก็บอยู่ปลายมันหนึ่งนี่ เบิ่งยอด มียอดอวบๆ งามๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ กวางเนาะ พุ้นเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเนาะครับผม ยอดผักหวานบ่ได้พุ้นน่ะ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งนี่เนาะพี่น้อง ต้นผักหวาน อันนี้ก็มันก็เป็นยอดนิดหน่อยเนาะพี่น้อง โอ้ ยอดยาวเราก็หลายอยู่เด้นี่ นี่ยอด นี่ยอดมันกำลังเป็นยอดงามๆ นะครับ ยอดหน่อยเขาก็บ่เก็บ เบิ่งมันทรงจังสีเนาะพี่น้อง แดดมันฮ้อน เพิ่งเฮามาเก็บสวยนะครับ เห็นปะ ยอดสั้นหลายเฮาก็บ่เอา เฮาก็เห็นยอดพอดีแกง ยอดน้อยๆ เฮาบ่เอาเนาะครับพี่น้อง มันกะอยู่ โอ้ย เบิ่งยอดนี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> โอ้ย เป็นกรอบเป็นอะไรนั่น เบิ่งดู ยอดบักใหญ่หนึ่ง นี่แหละเนาะ ก็มีหลายต้นอยู่เนาะพี่น้อง ต้นนี้ก็หวงแต่ที่ออกยอดนี่ล่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งต้นริมหน้าผาเนาะพี่น้อง ริมหน้าผาไป ก็มีอีกอยู่หลายต้นอยู่ ติดตามชมกันเนาะครับผม นี่เนาะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้องบอกว่ามันเป็นผักหวานป่าแท้ๆ เนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูก บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่ไฮ่เนาะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง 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 เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งยอด เบิ่งยอด อ่อนซ้อน ยอดกำลังงามเลย เบิ่งเด็ดไหมเบิ่งเนาะ ยอดประมาณส่ำนี้เฮาสิเอาไว้เนาะพี่น้อง ฮาด กำลังอ่อนๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวเก็บข้างล่างก่อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนแฮง เบิ่งนำต้นพุ้นน่ะ เฮาก็พยายามเก็บบ่ให้ง่ามันหักหลายเนาะ เบิ่งยอดน้อยๆ พี่น้องแตกเต็มหมดนะ เห็นบ่ ยอดอ่อนซ้อนเนาะ ค่อยๆ เก็บไปแล้วพี่น้อง เฮาพยายามอย่าให้ง่ามันหัก ยังเก็บได้อีกเทื่อหน้าอยู่เนาะ เก็บได้อีกสองสามรุ่นพุ้นแล้วนี่ ฮอด เบิ่งดู อ่อนซ้อนเนาะ ผักหวานแหม เฮ้ย เอาพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับผม ว่ามือหนึ่งว่าผมต้องใส่กล้องแหน่หน่อยเนาะ ถือกล้องบ่ถนัดเนาะครับผม เดี๋ยวประมาณ เดี๋ยวพี่น้อง ประมาณกำมือหนึ่งเนาะ ส่วนซุมนี้เฮาสิก็สิจ่งไว้คือเก่าเนาะพี่น้อง มาอีก 3-4 มื้อเฮาก็มาเก็บได้คือเก่าเนาะ ผลหลายอยู่ยอดมัน เห็นบ่ ยอดสั้นๆ หน่อยๆ นี่เนาะ ก็สิไปเรื่อยๆ นำทิวฮั้วนี่ล่ะ คันแม่นกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง <laughs> อีกต้นหนึ่งพี่น้อง โอ้ ต้นนี้คืออยู่สูงแท้ พี่น้องเห็นยอดบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยอดมัน อยู่สูงแท้ ต่ำๆ ก็มียอดอยู่เนาะ บางคนก็มักยอดอวบๆ เนาะพี่น้อง บางคนก็มักยอดแบบว่าเป็นใบเนี่ยเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นใบหลายมันก็สิส่งแกงแซ่บเนาะพี่น้อง คือจั่งคนมักผักบุ้งนั่นล่ะ บางคนก็มักผักบุ้งใบหลายๆ เบิ่งสองยอดนี่ เฮ้ย ไปเรื่อยๆ แล้วเฮา มื้อนี้ บางคนสิว่า โอ้ย ถ้ามาเก็บก็มาเก็บผักหวานปลูก <laughs> ต้องย้ำอีกครั้ง มันก็ส่ำผักหวานป่าแหละพี่น้อง เพราะว่านี่ก็หวานป่าเลย เฮาก็บ่ได้ปลูกไว้ คือว่าล่ะ แต่ว่ามันอยู่ในเขตแดน ก็เลยบ่มีผู้ใดกล้ามาหาเนาะ จั่งสูงๆ ผมมันจั่งใดผมจั่งสิเอาได้วะ กวางลงมันสิหักบ่ ย้านมันหัก นี่ดอก ยอด เนาะ เฮาก็สิเหลือยอดสั้นๆ จั่งซี้ไว้นำ บ่เก็บ โอ้ นี่ยอดบักใหญ่ ยอดยาวเนาะพี่น้อง นี่ยอดหนึ่ง เด็ดเอาแต่หม่องอ่อนๆ มันล่ะ อันนี้ก็งามคือกัน ขออนุญาตเก็บเนาะพี่น้อง ต้องใส่มือหนึ่งกองเนาะครับผม ต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเก็บแบบชัดๆ เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เฮากองเก็บอยู่ปลายมันหนึ่งนี่ เบิ่งยอด มียอดอวบๆ งามๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด ยอดผักหวาน ยอดปลายมันเนาะพี่น้อง มันมียอดงามๆ ป๊าด เฮาสิไปแก่นี่แล้วพี่น้อง <laughs> จำได้อยู่ น่าจะมีอยู่ต้นสองต้นเนาะพี่น้อง ท่านนี่ เนาะพี่น้อง ต้นหนึ่ง ต้นนี้คงจะเป็นยอดน้อยพี่น้อง เบิ่ง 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 ลองให้เบิ่ง ตัวใบจังสีกะแกงได้แล้วพี่น้องนี่ ใบอ่อนๆ นี่ มันก็เฮ็ดเอาไปปลายมัน เอา เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย เบิ่ง เห็นบ่ครับ กำลังแตกยอดอ่อนๆ นอนอยู่หน้าผาเลยพี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ย พาไปเบิ่งต้นนี้ มันยอดน้อยหลาย หน้าผาสั้นลงเป็นสีเลยเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ เดี๋ยวถอดเกิบก่อน เกิบสุมมันบ่จับ เห็นบ่พี่น้อง ยอดผักหวาน พุ้นน่ะ ยอดน้อยๆ กำลังแตกยอดหลาย โอ้ ถิ่มไว้อีก 3 มื้อแล้วพี่น้องนี่ ต้นนี้ พุ้นน่ะ ตัว พุ้นน่ะ เป็นยอดผักหวาน ผมอยากคำสิเก็บพี่น้อง ยอดมันยังบ่ยาวคัก เดี๋ยว เล็มเอาซุมยาวพอใส่ได้ก่อน ซุมนี้เฮาสิบ่เอามันเลย เห็นบ่ เป็นช่อ เป็นช่ออยู่ อีกจัก 3 มื้อเนาะพี่น้อง ลงมาเลยเลยนี่ หม่องนี่ หน้าผา แล้วก็มันยาวกว่านิ้วหนึ่งเฮาก็สิยาวกว่านิ้วมือเฮาเนาะพี่น้องบ่เป็นนิ้วในไม้บรรทัดเด้ เฮาก็สิเฮ็ดเอาจักหน่อย ซึ่งมันเฮาสิปล่อยให้ใหญ่ ปล่อยมันยาวจักหน่อย โอ้ อันซ้อนเนาะครับผม ต้นนี้ถือว่าบ่ทันได้ใหญ่เนาะพี่น้อง เฮาสิไปหาต้นอื่นต่อ โอ้ย บรรยากาศพุ้นนะ ครับ โอ้ย เทิงๆ ก็บ่ทันได้ยาว นี่นะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้หัวจะแตกยอดนิดหน่อย ใบมันบ่ทันหล่นเนาะ ตัวนี้ยอดอยู่ ยอดน้อยๆ น้อยๆ กำลังแตกยอด โอ้ บืนโน่นขึ้นมา เมีย นี่ละ แต่ว่าถ้ามันได้แตกยอดนี่ โอ้ หลายกันเด้ เบิ่งต้นอื่นอีกนะครับ นี่นะ กำลังแตกยอดน้อยๆ นี่นะครับต้นหนึ่ง เห็นปะ แตกยอดไปทันหลาย หม่องนี้ก็ เฮาสิบูลงไป เบิ่งอยู่เนาะครับว่า ถ้าเป็นจำบ่ผิดน่าสิมีอีกต้นหรือสองต้นแหละพี่น้อง หม่องนี้ มันหกเนาะ มีไงพี่น้อง ย่างขึ้นภูลงเขา ขึ้นภูลงเขา เทิงขาบ่ค่อยดีเนาะครับผม ต้นนี้ก็มียอดบ่ค่อยหลาย ยอดน้อยหนึ่งกับยอดกำลังสิแตกออกมา เอาพี่น้อง เอาเทิงก้อนหิน พู้นต้นหนึ่ง พู้นต้นหนึ่ง ต้นเลี้ยวไปน่าสิบ่ทันได้มียอดเนาะพี่น้อง เบิ่งทางเขาขึ้นไปพี่นี่ โอ้ย เมียเฮ็ดไปนี่ เบินกลับทางเก่าพี่น้อง เนาะครับพี่น้อง นั่งซอยเมียก่อน ใต้ต้นบักฮ่มบักบกไง ต้นนี้ต้นใหญ่เลย สองคนโอบ สามคนโอบพุ้นล่ะ เนาะ เออ ก่อนเฮาสิปีนโน่นขึ้นไปอีกเนาะพี่น้อง หมาก็ลงมานำอยู่พุ้นน่ะ เนาะครับผม ยอดน้อยๆ จังซี้ ยอดสั้นๆ เฮาก็เอาไว้ก่อน งามบ่พี่น้อง ก็ได้แข้งเสียบ เดี๋ยวว่า ยอดสั้นบ่ทันเอา เอาครับผม ขออนุญาตเก็บสูงๆ ก่อนเนาะพี่น้อง เขาต้องใส่มือหนึ่งกล้องเนาะพุ่นเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เนาะครับผม ยอดผักหวานหมดเลยพุ้นนะ นะครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะ เฮาเก็บหมดแล้ว เฮาก็เหลือยอดสั้นๆไว้ หลายเติบคือเก่าอะล่ะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งเฮาก็มาเก็บอีกรอบเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ผักหวานก็ได้เกือบครึ่งถุงแล้วเนาะ แล้วก็ยอดอ่อนๆหมดเลย ครับผม ก็สิพาเบิ่งอีกสักต้นสองต้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะ งูลงมามึงดูปลา ว่าท่านเป็นยอดอยู่พี่น้อง ต้นใหญ่ เฮ้ย เป็นยอดอยู่หน่อยๆ พู้นอยู่ปลายหัวนอกก็สิ บ่อยากกว้างออกแล้ว ย้านมันหัก มันเป็นยอดหน่อยอยู่ เนาะ เนาะครับ เฮ้ย หมูลงมาบักไกลนึงพี่น้อง หกทึบเลยพุ้นนะ ผมสรุปแล้วมื้อนี้เฮาได้แกงหม้อใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ยอดก็ยอดงามๆอ่อนๆ ใส่เกิบคีบเขานี่ โอ้ เหยียบตีนบาดเลยนะครับผม โอ้ เบิ่นผู้ เบิ่นโน่นขึ้นมาเมีย โอ้ย นะครับผม ผักหวาน เนาะ เนาะ เฮ้ย นะครับผม ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องบ่าวอีสานเนาะพี่น้อง คลิปต่อไปเฮาสิพาไปเฮ็ดหยังกะ กดกระดิ่งไว้นำเนาะครับ เนาะ นำเนาะครับผม สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ เฮาอาจสินี่ละ หาของป่านี่ละพี่น้อง อาจสิบ่ได้ไปล่าสัตว์เนาะ อาจสิหาของป่าก็ๆแก๊กๆนำแถวๆไฮ่ แถวๆภูเขาแถวบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าสัตว์ก็เป็นสัตว์สงวนหลายเนาะพี่น้อง เฮาบ่สามารถล่าได้เนาะครับผม ครับ คลิปนี้สวัสดีเนาะครับผม